พระเจดีย์ธรรมสิงหบุราจริยานุสรณ์ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ อันเป็นที่ประดิษฐานของรูปหล่อหลวงพ่อจรัญนะคะ ซึ่งอยู่ในเจดีย์นี้ค่ะ ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ส่วนที่ชั้นสามเป็นที่เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุค่ะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ประดิษฐานไว้อยู่ที่ชั้นสามของเจดีย์นี้ค่ะ เป็นการลงรักปิดทองของช่างสิบหมู่นะคะ กรมศิลปากรค่ะสำหรับพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นสามของเจดีย์นี้นะคะ เมื่อเรากล่าวสวดคำถวายเรียบร้อย สิ่งที่จะต้องวางก็คือพวงมาลัยค่ะ ซึ่งทางวัดนะคะ ได้จัดเตรียมไว้ให้เรานะคะ ถือขึ้นมาไหว้ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อจรัญค่ะ แล้วก็หีบทองนะคะ ซึ่งอยู่ชั้นสองของในเจดีย์นี้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราจะต้องวางดอกบัวค่ะ ด้านหลังนะคะ จะสังเกตเห็นมีพวงมาลานะคะ ของพระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็พระมหากษัตริย์พระราชินีพระพันปีหลวงค่ะ นี่เป็นภาพวาดนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับ เอ่อ ศาสตร์พุทธศาสนานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ภาพนี้สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาที่พระเจดีย์นะคะ ที่อยู่ในวัดอัมพวันนะคะ ชื่อยาวมากเลยค่ะ จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเอาไว้ใน
ค่ะ
ใต้คำอธิบายในคลิปนะคะ
สวยนะคะ
รถ ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสามก่อนนะคะ อันเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ตั้งอยู่บนบุษบกนะคะ โดยฝีมือของช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ อยู่ในพระธาตุเจดีย์ค่ะ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วันนี้เราจะพามากราบไหว้นะคะ หลวงพ่อจรัญค่ะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ อยู่ในเจดีย์นะคะ สีขาวนะคะ อยู่ชั้นสาม คนที่จะมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะกล่าวนะโมตัสสะสามจบนะคะ แล้วก็ตามด้วยบทสวดพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากนั้นก็ต้องวางพวงมาลัยนะคะ ไว้ในพานด้านนอกค่ะ ส่วนดอกบัวนะคะ ถวายหลวงพ่อจรัญ ซึ่งจะวางอยู่ชั้นสองนะคะ หลวงพ่อจรัญ
ผู้รวมความรู้ของเพื่อนำมาแก่สาธุชน ที่ได้มีส่วนที่นอกเหนือไปจากการดำเนินชีวิตอย่าง ทุกกิจวัตรและข้าวของของชิ้นล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่า ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งพุทธอุปติกาแห่งพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง มาแล้วเหตุการณ์ที่พวกที่ฝ่า เมื่อรูปที่หลวงพ่อจรัญเข้ามา ถือว่าของบริษัทท่าน ฉันเข้า ครั้งนั้นนาวาตรีมาศ เสียชีวิต แรงกระแทกทำให้หลวงพ่อจรัญต้องทำ หน้าตรงแดง ทรง ตอนเด็กใช้ชีวิต ครั้งหนึ่ง เจ้าต้องเป็นเปรตแน่ เพราะไปกินข้าวที่จะถวายพระ เหมือนภาพในอดีตซ้อนทับกับปัจจุบัน เพราะหลวงพ่อต้องฉันอาหารผ่าหลอดถึง ห้าสิบ วัน พูดไม่ได้ เหมือนปากเข้ารูเข็ม ไม่เพียงโกหกยาย ยังโกงค่าก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่ออกอุบายเลี้ยงเพื่อนๆโดยไม่จ่ายสตางค์ ด้วยการหยิบเงิน ในถ้วยรับเงินของร้านค้าแล้วปล่อย ทำวนซ้ำๆ ทำทีว่าจ่ายเงินแล้วทั้งของเพื่อนและของตัวเอง นอกจากนั้นยังโกงค่าโดยสารเรือข้ามฟาก ความคึกคะนองของเด็กชายจรัญยังมีอีกหลายเหตุการณ์ แต่เด็กชายจรัญไม่รู้จริงๆว่าเป็นบาปกรรมที่จะส่งผลไปในอนาคต จากอุบัติเหตุครั้งนั้น หลวงพ่อจรัญได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อท้าวเวสสุวรรณว่า เดชะบุญกุศล ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าใช้เวรกรรมมนุษย์หมดแล้ว ข้าพเจ้ายินดีจะเดินทางไปด้วยสัมปรายภพ ถ้าข้าพเจ้าใช้เวรกรรมมนุษย์ไม่หมดแล้วนั้น ขอยืนยันต่อท้าวเวสสุวรรณ เจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ จงให้ข้าพเจ้ากลับมาแก้ตัวใหม่เถิด ข้าพเจ้าจะสร้างกรรมโดยใช้หนี้มนุษย์ให้หมดไป ชาติหน้าข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว และนั่นคือจุดพลิกผันที่ทำให้หลวงพ่อจรัญมุ่งมั่นในการปวารณาตนเป็นสะพานบุญ ด้วยการสอนให้ทุกคนใช้ชีวิตในระหว่างทางด้วยความดีงาม ผ่านวิปัสสนากรรมที่มีฟ้า แต่ไม่มีอะไรเหนือ
ขอกุศลนั้นจงบันดาลประทานพรชัยให้ท่านทั้งหลาย จง ทาง จง เหตุนั้น สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้ จะถือต่อไปโอกาสหน้า จะเป็นพลังงานให้เกิดความสำเร็จมา ในการทุกทุกท่านณ โอกาสบัดนี้
การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงในอนาคต ทุกกิจวัตรและข้าวของของชิ้นล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่า หลวงพ่อจรัญเป็นพระนักปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นดั่งพระสุปฏิปันโนแห่งพระพุทธศาสนา คนรุ่นหลังที่มีพื้นที่สำหรับปฏิบัติธรรมและศึกษาคำสอน ซึ่งขณะนั้นได้มีการร่างแบบและกำหนดสถานที่ก่อสร้าง โดยผ่านความเห็นชอบของหลวงพ่อมาแล้ว สุดท้ายของท่านให้สำเร็จ หลวงพ่อนั้นด้วยตนเอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ พาหุงมหากา พระเจดีย์การพร่ำสอน ดังหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่า
ไม่สามารถลงกับที่ดินตรงนี้ ซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมได้ไม่เท่าได้แล้วนะครับ ถึงตัวอาคารผมก็ยกฐานเจดีย์สูงขึ้น แล้วก็ใช้ใต้ถุนถ่ายเทอากาศ ก็ตั้งใจจะให้คนที่เข้าไปในถ้ำโขงแล้วก็อยากจะขึ้นไป โดยบรรยากาศที่มันเป็นสมัยใหม่
หลวงพ่อจรัญมักจะให้พรแก่หลวงพระเจดีย์แห่งนี้จะเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ เผยแพร่ รวมทั้งด่ามือและบรรดาผู้บารมีของหลวงพ่อจรัญที่มากด้วยความศักดิ์สิทธิ์และเต็มไปด้วยเรื่องราวแปลกๆของอดีตชาติ หมอนอิงทั้งอาสนะ บาตร กระโถน แก้วน้ำชา แก้วน้ำ สบงและจีวร ท่านพับไว้อย่างดี อีกทั้งยังมีเครื่องเขียนสมุดสมภพและหนังสือตำราที่ท่านอ่านการศึกษาอยู่เสมอ เพิ่มพูนความรู้ตลอดเวลา เพื่อให้สำเร็จ
ทางวัดอัมพวันมีคาเฟ่ด้วยค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ มาไหว้หลวงพ่อจรัญมาขอพร มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ อยู่ที่สิงห์บุรีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Maai Story ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับผลบุญไปด้วยกันพร้อมๆกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ